สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ ATM Good Car ทุกท่านนะคะ เจอกันเย็นวันเสาร์แบบนี้นะคะ เป็นไงได้เนาะชัดใช่ไหม <laughs> ชัดแหละ เป็นไงได้เนาะชัดใช่ไหม ชัดแหละ อ่ะ เสียงได้อยู่ โอเค อ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะจี๊ดฝากกดไลค์กดแชร์ ไลค์นี้ให้ทีนะคะใครเข้ามาแล้วจี๊ดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะคะอุ้ยเดี๋ยวจะต้องวันหลังจะต้องหา อะไรมาแจกแล้วมั้งน้องตั้มนะสำหรับคนที่แบบว่ากดแชร์กดไลค์ให้กับไลฟ์ของเรานะคะเพราะว่า มันจะมีแบบว่าลูกค้าที่เป็นท่านเดิมๆมาที่แบบอุ้ยมาคอยกดแชร์ให้ตลอดเลยที่เราเห็นอยู่นะอยากแจกมากเลยเดี๋ยววันหลังหาของมาแจกดีกว่านะ อ่ะเช่นเคยนะคะเจอกับจีทุกวันเสาร์เย็นๆแบบนี้นะก็จะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่ให้ได้ชมกันนะคะวันนี้ spoil ก่อนนะก่อนที่จะพาไปชมรถ วันนี้เป็นยังอยู่ในรถในกลุ่ม B segment อยู่เนาะกลุ่ม B segment ก็คือเป็น City Car เนาะเป็นประมาณเครื่องยนต์ 1,500 cc ประมาณนี้ราคาที่บอกเลยว่าราคาเบามากผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะประมาณ 5,500 5,600 เท่านั้นเองแล้วก็คันนี้ฟรีดาวนะคะถือเงินมา 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวที่ทำแถมประกันให้นะคะทำแถมประกันให้คันนี้ออกรถ 10,000 บาทนะคะฟรีดาวได้ผ่อนเดือนละ 5,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะอ่ะวันนี้ แจ้งราคา spoil ราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะอ่ะเราไปดูกันวันนี้รถที่จะมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะจะเป็น Toyota Vios ค่ะคันนี้เป็นรุ่น 1.5J นะคะปี 2013 ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะน้องตั้ม pan ก่อน pan ให้ดูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะให้มาดูเดี๋ยวจะให้มาชมด้านหน้ากันนะดูด้านข้างก่อนสีขาวแบบนี้เลยค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้เป็น generation ที่ 4 แล้วนะคะเป็น All New Vios นะคะจะบอกว่าตัวนี้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งภายนอกภายในเลยปรับเปลี่ยนจากตัว generation ที่ 3 แบบ ใครที่แบบชอบใหญ่ๆยาวๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะใครใหญ่ยาววันนี้มาเลยนะเข้ามาดูได้เลยนะคะเพราะว่าคันนี้ ยาวกว่ารุ่นก่อนประมาณเยอะเหมือนกันแหละแล้วก็สูงขึ้นนะมันก็เลยทำให้แบบตัวโครงสร้างของรถเนี่ยดูใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าคิดลึกนะใหญ่ยาว <laughs> รถนะคะใหญ่ยาวอ่ะ น้องตั้มมาดูด้านหน้าก่อนมา ด้านหน้านะคะมาดูเลยคันนี้ All New Vios ปี 2013 1.5J นะคะทวนรุ่นกันอีกนิดนึงเห็นไหมดีไซน์ใหม่คือเปลี่ยนจากตัว โฉมตัวที่เป็นปี 2012 อย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะคือมันคนละโฉมกันเลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะดูดีไซน์กระจังหน้าก็คือจะมีแถบโครเมียมตัดแบบนี้นะแล้วก็ไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะจะเป็นโคมแบบรมดำนะเห็นไหมโคมจะเป็นสีแบบรมดำจะไม่ใช่โคมใสๆนะก็จะได้อารมณ์แบบสปอร์ตเท่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวกระจังหน้าก็คือจะมีดีไซน์แบบนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็น สีดำนะคะเป็นสีดำด้านนะไม่ใช่สี ไม่ใช่สีดำเงานะคะตัวนี้จะเป็นดำด้านเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้านั่นเองนะคะพอเห็นหน้าแบบนี้เนี่ยรู้เลยนะโตโยต้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้น่ะจะเป็น 1.5J เนาะจะไม่ได้มีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีช่องนะคะสำหรับไปติดตั้งเพิ่ม <laughs> ติดตั้งเองได้ค่ะนี่ ไม่ได้มีมาให้นะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว standard นะคะ 1.5J จะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะแต่ติดเพิ่มได้นะคะอ่ะน้องตั้มมาดู ล้อแม็กบ้างอุ้ย ยังดูใหม่อยู่เลยอะเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นฝาครอบล้อนะคะจะยังไม่ใช่ตัวล้อแม็กนะจะเป็นฝาครอบล้อนะคะจะเป็นขอบ15นิ้วนะคะตัวกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็มือจับหรือว่ามือเปิดเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสีขาวแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า คันนี้ได้ส่งเก็บสีมาแล้วเรียบร้อยนะคะคือรถอะเข้ามาแล้วประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ถ้า ดูในเพจเนี่ยถ้าใครที่ติดตามอยู่ในเพจเนี่ยจะเห็นว่ารถคันนี้ถูกโพสต์ขายมาก่อนแล้วประมาณ2อาทิตย์เนาะแต่ว่าตัวรถเนี่ยไม่อยู่นะคะเพราะว่าได้ส่งไปเก็บสีตรงนี้เนาะเพราะว่ามันมีแตะหน้ามานิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีชนหนักนะคะอย่างที่บอกทุกครั้งว่ารถที่เป็นชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเนี่ยเราไม่ซื้ออยู่แล้วนะคะมันเป็นรอยบุบตรงนี้นิดเดียวถ้าดูจากรูปที่ ช่างภาพถ่ายลงในเพจถ้าซูมดูจะเห็นว่ามันจะเป็นรอยบุบแบบนี้ตรงนี้เลยนะคะอันนั้นคือเอาไปเก็บแค่นั้นเองนะคะคันนี้เก็บสีให้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่กริปค่ะคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเก็บสีใหม่นะคะ มาดูด้านหลังบ้างน้องตั้ม ด้านหลังดีไซน์ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะดีไซน์ยาวๆไปถึงด้านข้างแบบนี้เลยนะ คันนี้เป็นรุ่น 1.5J นะคะ จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วย มีไฟทับทิมมาให้นะคะดีไซน์ลักษณะดีไซน์ไฟเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็คือจะมีตัดไฟสีขาวตรงกลางแบบนี้นะคะToyota Vios 1.5J นะคะมีไฟทับทิมมาให้ด้านล่าง2ดวงนะคะอันนี้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะคะขับขี่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะแล้วก็สภาพอากาศไม่ค่อยดีเนาะก็คือไฟทับทิมเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะให้รถคันหลังเนี่ยเห็นเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะมาน้องตั้มมาดูภายในกันบ้างมา คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 5,500 5,600 ประมาณนี้เลยนะคะ ผ่อน 72 งวด ถือเงินมา 10,000 บาทค่ะ ออกรถคันนี้ได้เลย จิ๊ดบอกเลยว่ารถคันนี้ น่าใช้ เพราะว่า คือ 1 ราคามันไม่แพงแล้วก็สภาพรถเนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะ สภาพรถอยู่รถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลย คันนี้เป็นกุญแจมือบิดนะคะ จะยังไม่ใช่ปุ่ม push start นะ เป็นกุญแจมือบิดแบบนี้นะคะ มาดูภายในกันก่อนน้องตั้ม ภายในจะเป็นสีดำนะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัว วัสดุตรงเนี้ย เขาเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ คือมันไม่ได้ คือเขาทำให้มันมี texture ให้มันเป็นเหมือนหนังเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติก ขึ้นรูปนะ แล้วก็แบบแต่งให้แบบว่า <laughs> เหมือนเป็นรอยเย็บแบบนี้นะ อ่ะ ก็เนาะ รถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถ B segment นะคะ ก็คือเป็นรถที่ราคาประหยัดเนาะ ตัววัสดุมันก็จะประหยัดไปตามราคาด้วย แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานใดๆ ตัวนี้ก็ยังมี ที่เก็บสัมภาระเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บเขาเรียกว่าอะไรเอกสารนะคะ ตรงนี้มีมาให้ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ฝั่งนี้มีมาให้นะคะ2จุด มีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งหมด 2 ลูกนะคะ ก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 164,000 กว่าโลนะคะ น้องตั้มให้ดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์164,000 กว่าโลนะคะ เยอะไหม ดินมองว่าไม่เยอะ เพราะว่าคันนี้รถปี 2013 นะคะ เฉลี่ยก็ประมาณปีละ 20,000 โลนะคะ ปี 2013 ปีนี้มันปี 2021 เนาะ เฉลี่ยปีละประมาณ 20,000 โล ก็เป็นรถที่ขับใช้งานเนาะ ไปขับไปทำงาน ไปกลับที่ทำงาน ไปเที่ยวบ้างนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวภายในเนี่ย นอกจากที่บอกว่าเป็นสีดำแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ย จะบอกว่าไอตัวที่เป็นมาตรวัดอะไรต่างๆเนี่ย จากเดิมอะที่มันเคยอยู่ตรงเนี้ย เขาเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้เนาะด้านหน้าพวงมาลัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัววิทยุเนี่ยมันก็จะถูกดึงปรับขึ้นมาให้อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เปลี่ยนจากตัวที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ตัว เครื่องเสียงเนี่ยจะรองรับตัววิทยุ CD MP3 นะคะ แล้วก็ มีช่องเชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX มาให้ด้วยจิ๊ดมองว่าครบนะคะ ค่อนข้างครบนะCD ใส่ได้ 1 แผ่นนะคะ ลำโพงมีมาให้ 2 จุดค่ะ ตัวแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบมือหมุน แบบนี้นะ แต่เย็นค่ะ เย็นเหมือนกันเอาแบบสุดๆไปเลยละกัน มีไล่ฝ้ามาให้ อ๋อ มี power outlet มาให้ด้วย 1 จุดนะคะ นี่ power outlet นะคะ มีมาให้ 1 จุดนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะ ตรงกลางนี่จะเป็นช่องเก็บของ จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กเก็บของได้ประมาณนึงไม่เยอะค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่แบบว่าไม่ใช่รถที่เป็น segment กลางอะนะคะ มันก็จะมีที่เก็บของกระจุกกระจิกมาให้ประมาณนึงเนาะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ แต่ถ้าจะเก็บอะไรเยอะๆก็แนะนำเป็นตรงเนี้ยจะใหญ่หน่อยนะคะ ช่องนี้นะคะ อ่ะ ส่วนตัวกระจกเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นปรับมือนะคะ จะยังไม่ใช่เป็นรุ่นที่ปรับไฟฟ้านะคะคันนี้อ่ะ ตัว ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยน่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ม่านบังแดดจะไม่ได้มีกระจกมาให้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งนิดนึงว่าตะกี้ไมค์ที่แจ้งไปว่า164,000 กว่าโลเนี่ยอันนี้เป็นไมค์แท้นะคะ เรารับประกันว่ารถคันนี้เนี่ย ไมค์แท้ไม่มีกอไมค์นะคะ อันนี้เรารับประกันให้ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์บริการ มาตลอดนะคะ หมายถึงว่า service ศูนย์มาตลอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้รับประกันว่าเป็นไมค์แท้ค่ะ จะบอกว่า คันนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนรู้จักที่เอามาขายให้นะคะคือรู้จักกันนะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนจะขาย เพราะว่าคันนี้เหมือนเอารถ ไว้ให้ภรรยาใช้นะคะเป็นเจ้าของกิจการท่านหนึ่งที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็คันนี้รถเขาเอาไว้ให้ภรรยาใช้นะคะขับไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็คันนี้จะทีนี้จะเปลี่ยนคันใหม่ก็เลยขายให้เรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้จะรู้สภาพอยู่แล้วนะคะรถไม่ได้มีชนหนักแน่นอนนะคะคันนี้รับประกันได้เลยน้องตั้มมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ มาดูเบาะหลังกันบ้าง อ่ะ เบาะหลังจะมีที่วางแก้วน้ำให้จุดหนึ่ง กระจุกกระจิกน่ารักจังเลยถ้านั่งกัน 2-3 คนก็ วางได้แก้วเดียวนะถ้าซื้อน้ำหลายแก้วก็ถือเอาอะไรประมาณนี้ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีมาให้อันเดียวเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ ISOFIX เห็นไหมคะก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ติดตั้งคาร์ซีท ได้ทั้งสอง ตำแหน่งเลยนะคะที่เป็นที่นั่งด้านหลังตรงนี้ก็มีนะคะกรณีที่ มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะต้องการจะติดตั้งคาร์ซีทตัวนี้ก็คือมีที่ยึดคาร์ซีทให้ด้วยนะคะค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะด้านหลังไม่มีอะไรเยอะแล้วก็มีช่องเก็บเอกสารมาให้ตรงนี้นะคะ อ๋อมีแค่ฝั่งเดียวฝั่ง คนขับไม่มีนะคะมีแค่ฝั่งคนนั่งที่เป็นช่องเก็บเอกสารตรงนี้ดูซิมีอะไรอยู่ในนี้มีตังอยู่ว่าไม่มี อ่ะ ไปดูห้องเก็บสัมภาระท้ายรถกันบ้างนะคะคันนี้ จะบอกว่าฝากระโปรงท้ายเนี่ย มันจะต้อง กดเปิดจากตรงด้านหน้าหรือไม่ก็ไขนะคะ อ่ะไขก็ได้น้องตั้มอ่ะ หรือว่าจะงัดขึ้นจากตัวฝั่งคนขับก็ได้นะคะตัวนี้มันจะแบบไม่ได้มีที่เปิดที่กุญแจนะคะ อ่ะเนื่องจากว่าเป็นตัว 1.5J เนาะ ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถกว้างประมาณหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่ารถมันใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเพราะฉะนั้นห้องเก็บสัมภาระมันก็เลยกว้างขึ้นนะคะเก็บใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆเลยคันนี้นะคะใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆเลยแล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยนะคะใส่ถุงก๊อฟถุงใหญ่ได้เลย อ่ะ ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์แม่แรงนะคะ เป็นยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบนะยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์แม่แรง อันนี้ถ้าใครแบบ จะซื้อไปแบบไว้ใช้ขนของหรือค้าขายอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังก็มีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะคันนี้นะ ไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่ชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ใครที่ดูอยู่นะจิ๊ดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้จิ๊ดกำลังไลฟ์ รถ Toyota Vios นะคะ ตัว 1.5J Auto ปี 2013 อยู่นะคะ สีขาวแบบนี้เลย สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวนะลืมเปิดฝากระโปรงนะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะคันนี้ ชึบ อ่ะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็น ดูไม่ใช่ Duo เป็น VVTi นะคะ จะยังไม่ใช่ Duo VVTi เนาะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 VVTi นะคะ เป็นเครื่องบล็อกเดิมนะ เป็นเครื่องบล็อกเดิมนะคะ ก็คือเปลี่ยนเฉพาะตัวดีไซน์ด้านนอกแล้วก็ภายใน แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็คือยังเป็นเครื่องบล็อกเดิมอยู่นะคะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ คันนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าที่ 109 แรงม้านะคะ จะบอกว่า เครื่องบล็อกเดิมมีประโยชน์ยังไง ก็คือที่บอกแบบนี้ เครื่องบล็อกเดิมประโยชน์ของมันก็คือว่าในเรื่องของชิ้นส่วนและอะไหล่เนี่ยมันจะหาง่ายนะคะ เพราะว่า เครื่องตัวนี้มันใช้มาตั้งแต่ปี 2002 นะคะ ปี 2002 คือใช้ Vios เนี่ยใช้เครื่องบล็อกนี้มาโดยตลอดยาวนานไปจนถึงตอนนี้ปี 2021 แล้วนะคะ ก็ประมาณ 8 ปีไหมประมาณ 8 ปี 9 ปีกี่ปีวะประมาณนั้นอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ ค่า maintenance หรือว่าค่าบำรุงรักษาของมันนะคะ มันก็จะไม่แพงนะ เพราะว่าอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันจะค่อนข้างหาง่ายนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะมีประโยชน์ในเรื่องของตัวที่มันเป็นบล็อกเดิมนะคะ ตัวเกียร์ออโต้นะคะจะเป็นออโต้ CVT อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ด้านในว่าเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะ คันนี้จะบอกว่า ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือขับในเมืองนะ ถ้าขับนอกเมืองนะดีว่าต้องมีแบบ 16-17 นะคะ ขับในเมือง 14-15 โลนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยสามารถเติม พลังงานทางเลือก E20 ได้ด้วยนะคะ ก็ ถามว่าขับในเมืองก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะคะ ถามว่าถ้าขับทางไกลได้ไหม ได้แน่นอน เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ก็คือ สามารถใช้ได้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะขับขี่ในเมืองก็ได้หรือว่าขับขี่ต่างจังหวัดระยะทางไกลคันนี้ก็ไหวนะคะ จะบอกเลยว่าใคร สมมติใครที่หารถยนต์คันแรกอยู่ สมมติว่ายังไม่เคยมีรถยนต์เลย หารถยนต์คันแรกอยู่แล้วแบบหารถสภาพดีๆ แล้วก็ผ่อนสบายๆดิแนะนำคันนี้นะคะ เพราะว่าราคาแบบราคาดีมากๆนะคะ 298,000 บาท ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเองนะคะ ถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่ดาวเลยนะ ถ้าฟรีดาวนะคะ ลูกค้าถือเงินออกรถมาแค่10,000เดียวนะคะ เดี๋ยวเลือกประกันที่ทำแถมประกันให้นะคะ ใช้เงินออกรถ10,000เดียว คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 5,600 เท่านั้นเองค่ะ ต่อเดือน 72 งวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่แบบเอ้ย ช่วงนี้แบบเฮ้ยอยากมีรถ เก๋งไว้ขับแบบเอ้ยสักคันหนึ่งหรือว่าขับไปทำงานหรือว่าเอ๊ะไม่ได้ขับไปทำงาน อาจจะแบบเสาร์อาทิตย์เก็บไว้ขับไปเที่ยวอะไรเงี้ยพาแฟนไปเที่ยว หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวคันนี้แนะนำเลยคันนี้แนะนำเลย สภาพดีและราคาจับต้องได้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกทุกวันเห็นไหมคะถ้าใครที่แบบเอ้ยขับขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะดิแนะนำว่าเดือนละ 5,000 กว่าบาทเอง 5,000 กว่าบาทอะ วันหนึ่งไม่ถึง 200 ใช่ไหมน้องตั้มวันหนึ่งไม่ถึง 200 เลยนะคะ ค่างวดต่อวันหรือว่าแบบ คนที่แบบมีเงินเดือนแบบประมาณ 15,000 กว่าบาทก็ออกได้แล้วอะคันนี้นะคะ เงินเดือนประมาณหมื่นต้นๆ 15,000 สามารถซื้อคันนี้ได้สบายๆเลย เพราะฉะนั้นรีบทักนะคะ รีบทักกันเข้ามา ทักช่องทางไหน เดี๋ยวจีจะ บอกช่องทางการติดต่อให้นะคะ ช่องทางการติดต่อของเรามีหลายช่องทางทีเดียวนะคะ แต่ว่าอยากให้ add ไลน์กันไว้ก่อนนะคะ add ไลน์กันไว้ก่อนเลย เพราะว่ามีอะไร ไม่ออกฉี่ไม่ออกนะคะ add ไลน์สอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ มีน้องแอดมินมีเซลล์ที่คอยตอบคำถามอยู่นะคะ เป็น @ATMGoodCar ถ้าสนใจรถคันนี้รีบทักเลยนะคะ เพราะว่า จะบอกว่าคันนี้ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ฮอตฮอตเลยนะคะ คือ เรายังไม่ได้ยิง ad โฆษณาคันนี้ เพราะว่าตัวรถอ่ะมันถูกส่งไปทำสีถูกไหมคะ แต่ถ้าเรายิง ad โฆษณาเมื่อไหร่เนี่ยคันนี้ ลูกค้าถามกระจายแน่นอน เพราะว่ารถสวยสภาพรถดีแล้วก็ราคาน่ารักผ่อนต่อเดือนก็จับต้องได้นะคะอ่ะไม่พอแค่นั้นค่ะ มี warranty ให้นะคะ หลังจากซื้อรถกับ ATM Good Car ไปนะคะจินมี warranty ให้นะคะ เป็น warranty Toyota นะคะ ให้ไป 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะคะ มีปัญหานำรถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง กรณีที่รถเกิดแบตหมด ยางแตกนะคะ น้ำมันหมด มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ มีคนไปเติมน้ำมันไปจำแบตให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่พอแค่นั้น ไม่ได้รับประกันแค่เลขไมล์แท้นะคะ เรามีรับประกันว่าไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อด้วยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่าชนหนักนะคะ อันนี้เนี่ยหลังจากซื้อรถกับเราไปแล้วถ้าตรวจพบนะคะ ใน 3 กรณีนี้เรารับซื้อคืน 2 เท่าหรือว่า 200% นะคะ เอารถมาคืนเรา เอาเงินไปคันนี้เท่าไหร่นะเกือบ 300,000ใช่ไหมเอาเงินไปเกือบ 600,000อะเอาคืนไปนะคะ เอาเงินคืนไปเอารถมาคืนเรานะคะ เรากล้าการันตีนะคะ เป็นเต็นท์รถมือ 2 ที่เดียวในประเทศไทยที่การันตีซื้อคืน 200% หรือว่า 2 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นดูรถไม่เป็นก็มั่นใจได้นะคะ ออกรถกับ ATM Good Car ไม่ต้องห่วงเรื่องรถย้อมแมว รถชนนะคะ หรือว่ารถตัดต่อรถผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนค่ะ รถอุบัติเหตุรถสวมซากไม่มีแน่นอนค่ะ มั่นใจได้นะคะ เพราะว่าเรา warranty ซื้อ เลยนะคะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ จะไปแล้วนะ คันนี้นะคะVios 1.5J ออโต้ปี 2013 สีขาว สวยๆอวบๆแบบนี้นะคะ ราคา 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน 5,500 5,600 เท่านั้นเอง งวด ถือเงินมา 10,000 บาทนะคะ ออกรถกับเราได้เลยนะคะอ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถ Toyota Vios สีขาวนี้นะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะมีนัดลูกค้านะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาดูรถนะคะ นัดไว้5โมงแต่ยังไม่เห็นมาเดี๋ยวต้องโทรตามนะคะ เดี๋ยวจิ๊ดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเดี๋ยวลูกค้าจะมานะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ มีรถสวยๆเข้าใหม่มาให้ชมกันแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะน้องตั้มเราลืมบอกว่าที่ไหนใช่ไหม ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์เดอะเบส 5 นะคะ อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกแบบนี้เลยนะคะ อยู่ปากซอยสวนผักนะคะ ตรงข้ามโรงเรียนโพลีเทคนิคกรุงเทพนะคะ อยู่ทางเข้าหนึ่งเลยนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้ามุ่งหน้า จากบางใหญ่หรือว่าบางบัวทองมาก็มุ่งหน้ามาทางที่จะไปปิ่นเกล้าหรือว่าบางแคนะคะ ยังไม่ถึงนะ ก็คือจะอยู่ด้านซ้ายมือก่อนที่จะเลี้ยวไปปิ่นเกล้านะคะหรือไปบางแคนั่นเอง หาง่ายค่ะ เพราะว่าเต็นท์รถใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าทักมาถามว่าเอ๊ะเต็นท์อยู่ตรงไหน พอบอกไปลูกค้าบอกอ๋อโอเคผ่านประจำอะไรอย่างเงี้ยนะ จะไม่ทันสังเกตนะคะ แต่ว่าบอกว่าอ๋อโอเคตรงนี้รู้นะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ 081 632 4322 นะคะ เป็นเบอร์เฮียตีนะคะ จะมี 2 เบอร์ 0848992223 นะคะ โทรได้ทั้ง 2 เบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ confirm โทรมากี่โมงก็รับนะ อ่ะโอเค มาน้องตั้ม ใกล้ๆจะไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้านัดไว้อ่ะโอเค งั้นวันนี้จี๊ดกับ ATM Good Car กับน้องตั้มลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆกันแน่นอนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ วันนี้จิ๊บไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รถสวยอยู่ไม่นานนะจ๊ะ บอกเลย